พี่น้องครับ ก็ต้นพุทราเฮากำลังยอด งามๆแล้วครับพี่น้อง ก็ช่วงกลางคืนก็ อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบนะครับพี่น้องเด้อ ว่าช่วงนี้มีแมลง รบกวนบ่หรือว่าสิเป็นพวก แมลงกินนูนแมงช้างครับ สิมากินใบบ่ หรือว่าสิเป็นแมลงเต่าทองซุ่มเพลี้ยไฟไล่แดงครับ เอาขึ้นต้นบ่สิเฮ็ดให้ต้นเฮา <coughs> หยุดชะงัก ยอดบ่เดินแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้หลังจากเราตัดทำสาวมากอะ ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วครับ ก็เป็นช่วงสะสมอาหารครับ ช่วงสร้างใบสร้างยอดครับ แกเราเช็ค บริเวณโคนต้นนั้นนะครับพี่น้อง ว่ามีมดแดงบ่ มีมดแดงมีปลวกบ่ครับ เออเช็คใบครับใบ อันนี้ได้พ่น พี่โพนิวเลยครับพี่น้องพี่โพนิว ป้องกัน มดขึ้นต้นป้องกันปลวกป้องกันมอด ป้องกันแมลงสร้างป้องกันแมลงกินนูนนะครับพี่น้อง ที่สิมาทำลายยอดทำลายใบครับ นี่เขาเช็คยอดเขาครับพี่น้องเช็คยอดให้สมบูรณ์ครับนี่ ใบเขียวครับใบเขียวเข้มยอดสมบูรณ์ ยอดเดินดีครับพี่น้อง เพราะว่า ส่วนมากแมลงพวกนี้มันสิมายามคืนครับ คันแมลง กินนูนหรือว่าแมลงช้างลงนี่ใบเขาเสียหายเบิดเลยครับพี่น้องนี่ ใบเขาเสียหายเบิดยอดเขาสิกูด เนี่ย ยอดเขาสิกูดครับพี่น้องนี่ ก็เรียกว่ายอดกูดยอดบ่เดินแล้วครับ เสียให้เขา เสียโอกาสต้องเสียเวลารอ การสั่งยอดสั่งใบใหม่แล้วครับพี่น้อง การเช็คให้เราเช็ค ทุกต้นนะครับพี่น้องเด้อเช็คทุกต้นครับ เช็คทุกต้น ย่างเช็คให้มันละเอียดครับพี่น้อง ไล่มาตั้งแต่โค่นต้นหมดละ ไล่มาตั้งแต่โค่นต้น ไปหายอดครับ อันนี้ก็ อยู่สวนว่าท่งก็เป็นพุทราสามรสครับปีนี้ก็เข้าปีที่หกแล้วครับพี่น้องเข้าปีที่หกแล้ว ก็ตอนนี้ อายุในการตัดทำสาวก็หนึ่งเดือนกับสิบห้าวันครับพี่น้อง สูงสองเมตรกว่าเลยครับนี่อันนี้ตัดปลายไว้ครับพี่น้องนี่ ตัดปลายไว้เพื่อว่าบ่ให้ต้น บ่ให้ต้นเพิ่นดึงไปเลี้ยงปลายครับบ่ให้จอนเหี่ยวครับ ให้เพิ่นออกทางข้างครับพี่น้อง ออกทางข้างสะสมอาหารมันก็จะเร่งออกดอกครับพี่น้องออกดอก อันนี้เขาก็เริ่ม เลือกกิ่งไว้นะครับพี่น้องเด้อ เลือกกิ่งไว้อันนี้ สำรองกันพลาดไว้ครับกันพลาดก็สิค่อยออกไปเรื่อยๆครับให้เหลือจักสองกิ่งครับ กันพลาดไว้ ครับประมาณ กลางกลางพฤษภาก็จะเอาออกให้เหลือจักสองกิ่งพอครับพี่น้อง เอาสองกิ่งพอตอนนี้คือบ่ทันเอาออก ทีเดียวเลยมันเหลือสองกิ่งคือกันพลาด เพราะว่าช่วงนี้ยังเป็น ช่วงรอยต่อระหว่าง หน้าร้อนกับหน้าฝนอยู่ครับพี่น้องสิมีพายุฤดูร้อนอยู่ครับ พายุฤดูร้อนกับบ่ทันเบิดครับพี่น้อง ก็สิเบิดก็น่าจะช่วงประมาณกลางกลางพฤษภาคมแหละครับเข้าสู่ ฤดูฝนฤดูมรสุมครับนี่ครับพี่น้องนี่ แมงกีนูนนี่ คันเฮาเห็นเฮาจัดการได้นะครับพี่น้องเด้อนี่ จัดการเลยนะครับนี่ เฮาจะปล่อยไว้ครับพี่น้อง แมลงกีนูนครับ เฮา เขามาสำรวจครับพี่น้อง กะการพ่นกะ ช่วงนี้กะ คันเฮาพ่นไปครั้งที่หนึ่งแล้วคันเฮายังเห็นแมลงอยู่กะ พ่นอีกครับพี่น้อง ห่างกันกับประมาณสามถึงห้ามื้อครับพ่นอีกครับ เนี่ยยอดเฮากำลังเดินงามครับ ใบกำลังสวยเขียวเงาครับพี่น้อง นี่แหละครับเทคนิคดีๆของ สวนบ่าวธงนาดูนครับมาให้พี่น้องมาครับนี่หนีบยอดไว้นะครับพี่น้องนี่ สวนบ่าวธงหนีบยอดไว้ครับ บ่ให้เพิ่นไปเลี้ยงยอดคันเฮาบ่ตัดออกมันก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับเป็นสิบ สิบเมตรพุ่นล่ะ อันนี้เฮาตัดออกให้เพิ่น สร้าง ใบสร้างยอดทั้งข้างออกดอกแล้วครับพี่น้องออกดอก นี่นะครับ ต่อหกปีก็ สีสมบูรณ์ครับพี่น้อง สมบูรณ์ กิ่งก็ออกมาเป็นสิบยี่สิบกิ่งหมดละเขาก็เลือกไว้ เต็มที่ก็แค่สองกิ่งครับ แค่สองกิ่ง พาพี่น้องมาสำรวจบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงกลางคืน สำหรับมือใหม่นะครับเนาะ มือเก่าผู้คนมีประสบการณ์แล้วก็ผ่านเลยครับพี่น้องเด้อผ่านได้ครับ สังเกตยอดแล้วนะครับพี่น้องยอดกับ เพียไฟได้แดงลงกับยอดกับโบเดินกันครับพี่น้องเราก็ต้องป้องกันครับ ป้องกันครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆครับพี่น้อง คลิปสั้นๆนำสาระ ดีๆมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแหละครับ ประสบการณ์ในการเฮ็ดพุทราครับปีนี้เข้าปีที่หกแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายแนวใดเนี่ยมาพอไหมครับสวัสดีครับ